ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเข้าเป้ากางเกงตัวนี้นะครับเข้าเป้าหรือว่าเข้าซิปนั่นเองนะครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าเป้ากางเกงนะครับ ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าเข้าเป้านะครับ ด้านหลังนี่ให้เราต่อต่อขอบให้มันตรงก่อนนะครับ ต่อต่อด้านหลังเสร็จแล้วเราค่อยมาเริ่มจากด้านหน้าครับผม ด้านหน้าเราก็จับขอบให้มันเสมอกันนะครับด้านบน แล้วก็วาง วางสาบให้ตรงกับเส้น ที่เราขีดไว้ตอนที่เราทำแพทเทิร์นนะครับ เสร็จแล้วเราก็บีบมาแน่นๆตรงปลายซิปนะครับ เริ่มเย็บจากปลายซิปไปเลยครับ ย้ำนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปจนถึงด้านหลังเลยตรงสี่แยกนี้ให้มันตรงกันด้วยนะครับ เย็บไปตามเย็บไปตามเส้นเป้าหลังที่เราทำแพทเทิร์นไว้เนี่ยนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีต่อขอบด้านหลังนะครับ แบบนี้เวลาลูกค้าเอามาขยายเอวก็จะขยายเอวง่าย นะครับทำแบบนี้สองรอบนะครับเพื่อความ แข็งแรงและทนทาน พอเราเย็บ เป้าเสร็จเราก็มาติดซิปนะครับ ซิปให้อยู่ตรงกลางสาบนะครับ ผมลืมถ่ายตอนเข้าขอบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ ซิปเราก็สอดเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้นะครับ นะครับ เย็บสองรอบนะครับ ให้ ข้างล่างมันโผล่ขึ้นมานะครับ ย้ำตรงขอบนิดนึง ระวังหัวซิปด้วย เสร็จแล้วก็มาเย็บสาบต่อ ตรงนี้จะเป็น ช่วงโค้งนะครับ โค้งสวยๆ ครับมันก็จะได้สาบสวยๆแบบนี้